Can't we dream? Cause it
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรากำลังนั่งรถเมล์ค่ะไปที่ Notting Hill Gate นะคะจะมีตลาดที่ Notting Hill ที่มีชื่อเสียงนะคะคือ Portobello Road Market เอ่อวิดีโอนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการเดินทางในตอนที่เราอยู่ London นะคะเราเดินทางแบบประหยัดเออเดินทางแบบประหยัดนะคะวิธีการเดินทางแบบประหยัดก็คือเราซื้อ Oyster Card นะคะถ้าเราซื้อ Oyster Card เนี่ยแล้วเราอยู่โซนหนึ่งโซนสองใน London นะคะคือ London เขาจะแบ่งเป็นหกโซนเนาะก็ถ้าเทียบก็โซนหกก็คือสนามบินโซนหนึ่งก็คือ Buckingham Palace ละกันนะคะถ้าเราอยู่ในประมาณโซนหนึ่งโซนสองเนี่ยเราใช้ Oyster Card เดินทางเนี่ยนะคะมันก็จะถ้าเป็นรถเมล์ก็จะอยู่ที่หนึ่งปอนด์เจ็ดสิบห้าเดือนกรกฎาคมสองพันยี่สิบห้านะคะอยู่หนึ่งปอนด์เจ็ดสิบห้ากี่ stop ก็ได้ในในโซนหนึ่งโซนสองนะคะนั่งป้ายเดียวก็ปอนด์เจ็ดสิบห้านั่งสิบป้ายก็ปอนด์เจ็ดสิบห้าเหมือนกันนะคะถ้าเป็นนั่งรถ tube นะคะรถไฟใต้ดินก็จะสองปอนด์แปดสิบสถานีเดียวก็สองปอนด์แปดสิบ มากกว่านั้นก็จนถึงโซนหนึ่งโซนสองนะคะประมาณ แปดเก้า สถานีก็ยังได้อยู่ก็ยังสองปอนด์แปดสิบอยู่นะคะก็นี่เป็นวิธีเดินทางแบบประหยัดแบบหนึ่งตอนที่อยู่ที่ London ค่ะวิธีการใช้ Oyster Card นะคะก็คือเราซื้อบัตรมาหนึ่งใบเนาะเจ็ดปอนด์นะคะณปี สองพันยี่สิบห้า คือเจ็ดปอนด์นะคะเสร็จแล้วเราก็เติมเงินเข้าไปในบัตรค่ะเวลาเราจะนั่งรถไฟเราจะนั่งรถเมล์นะคะเราก็แตะค่ะแล้วเงินมันก็จะหักออกไปจากบัตรเงินหมดก็เติมเงินเข้าไปใหม่ก็สะดวกดีเหมือนกันค่ะก็อีกทางเลือกหนึ่งของคนที่ไม่อยากซื้อ Oyster Card นะคะเพราะว่ามันเจ็ดปอนด์เนาะนะคะเอ่อก็ใช้บัตรเครดิตของเราเนี่ยแหละค่ะแตะแตะแตะเข้าไปนะคะจะไปรถไฟจะไปรถเมล์นะคะก็แตะเอาค่ะแล้วก็ในแตะแต่ละครั้งเนี่ยตลอดวันเนี่ยเขาก็ยังไม่คิดเงินเดี๋ยวพอตกเย็นมาเนี่ยเขาก็จะมาคำนวณว่าวันนี้เราแตะเข้าแตะออกกี่รอบนะคะก็ข้อดีก็คือสะดวกค่ะแต่ข้อเสียก็อาจจะมีนิดนึงเนื่องจากที่เราเนี่ยเป็นบัตรของเงินบาทเนาะมันก็อาจจะมีเรื่องของอัตราค่าแลกเปลี่ยนเข้ามาเกี่ยวข้องก็ลองคำนวณดูนะคะข้อดีข้อเสีย